สวัสดีจ้า คนทำกินถิ่นใต้มื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศในการทำงานตัดปาล์มด้วยจ้าเด้อนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพของคนอีสานทำกินถิ่นใต้ถึงมาทำงานอยู่ทางภาคใต้เนาะจ้าหลากหลายอาชีพด้วยค่ะเด้อนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพด้วยจ้า ตัดปาล์มรับจ้างจ้า นี่แหละจ้าการทำงานเนาะจ้าเนาะร่วมมือกันเด้อจ้าเนาะทีมตัดปาล์มนี่ต้องมีขั้นต่ำ สี่คนเด้อจ้าพอดีเลยสี่คนหาคนนี่จ้าการเฮ็ดงาน เป็นทีมนี่ จะสามารถเฮ็ดงานได้ไวเนาะจ้าเนาะอีกคนหนึ่งกะ นี่แหละจ้าเจ้าจินนี่ก็เป็นแผนกด่านการ ขน ทลายเด้อจ้าเด้อ นู่นละจ้าขนไปไว้ทางรถพุ่นแหละ โอ้ยทลายปาล์มลายหนึ่งนี่กะน้ำหนักกะประมาณยี่สิบสามสิบกิโลพุ่นเด้อจ้านี่บ่แม่นว่าสิทลายเบาๆเด้อจ้าเด้อ ถ้าท่านบ่มีความสามารถในการทำเคี่ยวปาล์มนี่ก็เฮ็ดบ่ได้เด้อจ้าเด้อเป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะค่ะเนาะ เอามานำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะจ้าเนาะนี่โกช้างเด้อจ้าเด้อเพิ่นก็อยู่ด้านแผนกเคี่ยวค่ะเด้อค่ะ อันปาล์มแป้งนี่ก็สูงประมาณ หกถึงเจ็ดเมตรเนาะค่ะเนาะนี่แหละจ้ะ ด้ามเคี่ยวที่ใส่นี่จะเห็นว่าจ้ะเพื่อนๆบางท่านอาจจะเคยเห็นกันบ้างเนาะค่ะเนาะแต่บางท่านจะอาจจะบ่เคยเห็นเนาะจ้ะนี่แหละจ้ะคือการทำงานเคี่ยวปาล์มเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งในช่วงที่ว่าเคี่ยวเนาะจ้ะเห็นบ่ค่ะ อันนี้เป็นปาล์มสมเนาะปาล์มสมต้องให้ได้สี แดงแป๊ดเลยเด้อจ้าเด้อจังสีเขียวได้เด้อจ้านี่แหละจ้าหล่นลงมาแล้วอีกหนึ่งทลายเนาะค่ะเนาะ ปาล์มสมปาล์มสมนี่ต้องเคี่ยวให้สุกจัดเนาะจ้ะถึงจะได้ เพราะว่าโรงงานต้องการปาล์มสุกค่ะปาล์มสุก ถ้าปาล์มที่ว่า มีเขียวป่นนี่เอาไปบ่ได้เด้อจ้าโรงงานแบบว่าคุณภาพของน้ำมันมันบ่ได้เนาะค่ะเนาะนี่แหละจ้ะ เจ้าพ่อเคี่ยวลงมาแล้วเจ้ากินก็มาเก็บทางปาล์มเนาะจ้ะ
มันติดเม็ดเขียวมันก็ไม่เอา
อืมติดเม็ดเขียวก็บ่เอาปาล์มส้มนี่จ้ะต้องเป็นแบบนั้นนะ
นี่ต้องแบบลายนี้ เพราะมันหายากอะไง
สุกและหลวงพร้อมเด้อค่ะเด้อเห็นบ่จ้ะสุกจนหลวงเต็มโคนเลยเด้อค่ะ นี่แหละจ้าการทำงานของเฮาเนาะค่ะเนาะคนหนึ่งเคี่ยวคนหนึ่งแบก ต้องให้ได้หลวงถึงจะมาตรฐานเนาะค่ะเนาะ
นี่ตัวนี้อีกลายหนึ่งความแดง
นี่เห็นบ่จ้ะต้องให้ได้ร่วงขนาดนี้เนาะค่ะเนาะเห็นบ่จ้ะ ต้องให้ได้ลูกร่วงแบบนี้ด้วยจ้ะ ถึงจะถือว่าสุก แต่ก็โอเคเลยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าถ้าปาล์มสุก ร่วงนี่ก็โรงงานชอบจ้ะ จะได้คุณภาพในด้านการผลิตน้ำมันของเพิ่นนะจ๊ะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วชาวสวน ชาวสวนนี่ก็จะเน้นให้ทีมงานตัดปาล์มนี่ ตัดสุก เน้นตัดสุกอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ ถ้าตัดบ่สุกถ้าได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ทางโรงงานเพิ่นก็จะคัดกลับเนาะค่ะเนาะให้เฮ็ดให้เสียเวลาในการเคี่ยวเนาะจ้ะ นี่จ้ะปาล์มสุกปาล์มแป้งนี่สูงหกเจ็ดเมตรเนาะค่ะเนาะ เคี่ยวง่ายอยู่จ้ะ บรรยากาศในสวนปาล์มพี่น้องเอ้ย ถึงว่าอากาศสิร้อนกับบ่ร้อนเนาะจ้ะเพราะว่ามีลมเนาะจ้ะปาล์มนี่เป็น มีลมเนาะจ้ะเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งเนาะจ้ะที่สามารถปลูกในที่ลุ่มและที่ดอนได้เนาะค่ะเนาะนี่แหละจ้ะ การตัดผลผลิตแต่ละรอบเนาะจ้ะ เริ่มตั้งแต่ ถ้า อยากให้สุกจัดต้องตัดให้ได้ยี่สิบวันเนาะจ้ะถึงจะถึงเข้ารอบตัดเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าว่ายี่สิบ วันนี้จะร่วงมากเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วคนตัดก็เลย ย่อส่วนลงมาให้เหลือเพียงสิบเจ็ดสิบแปดมื้อเนาะค่ะจะได้สะดวกและง่ายในการทำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า นี่เห็นบ่ค่ะการเก็บร่วงนี่มันบ่ได้เก็บง่ายเด้อค่ะเด้อเพราะว่าปาล์มแต่ละ ต้นคันได้ร่วงนี่ร่วงคักเนาะค่ะเนาะนี่แหละจ้ะ การทำงานของคนทำกิน ของคนอีสานทำกินถิ่นใต้เนาะจ้ะก็จะเว้าเรื่อง ช่องนี้ก็ยังบ่นั่นปานใดเพราะว่าเป็นมือใหม่มาหัดทำคลิปเนาะค่ะเนาะ ฝากขอกำลังใจให้พี่น้อง ถ้ารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามให้ในเด้อจ้ะ จะได้นำเสนอคลิปต่างๆให้ได้เบิ่งเนาะจ้ะว่า อีสานบ้านเฮานั้นมาอยู่ทางภาคใต้แล้ว ประกอบอาชีพทำมาหากินอีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะแต่ละ คนเขามาอยู่กะ ประกอบหลายอาชีพเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะเห็นบ่ ด่านคนเก็บหลวงนี่มาบ่ทันดอกแต่ว่ามือเขี้ยวนี่มาก่อนแล้วจ้ะมือเขี้ยวนี่ มาก่อนแล้ว มือเขี้ยวมือแบก ทีมนี่ก็มีทั้งเบิด หาคนเนาะจ้ะ รวมถึงข่อยนำข่อยกับบ่ทันข่อยอยู่แผนกเก็บหลวงเนาะค่ะเนาะ สาวสมศรีก็อยู่แผนกเก็บหลวงแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้ลงมือเก็บก็อยากเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บางครั้งบางงานอาจจะบ่ค่อยมีเสียงบรรยายเนาะจ้ะจะให้เห็นภาพและบรรยากาศในการทำงานดีกว่าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละจ้ะ เพื่อนๆเห็นบ่ค่ะดามเขี้ยว ดามเขี้ยวแป้งนี่บ่สูงปานใดเนาะปาล์มเคยสูงสุดเด้อจ้ะที่รับมานี่สูงถึงขนาดสิบห้าเมตรเด้อจ้ะเพื่อนๆลองสันนิษฐานเบิ่งเด้อค่ะปาล์มสูงสิบห้าเมตรเฮ็ดได้จังใดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าก็สิพาไปรับชมพาไปเบิ่งอยู่เรื่อยเนาะจ้ะ ให้พี่น้องได้เขามาเบิ่งแล้วก็ คอยเบิ่งเวลา สาวสมศรีอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คนเคี่ยวปาล์มนี่จะเคี่ยวไก่กันบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่าช่วงระยะเคี่ยวมัน มันยาวเนาะจ้ะเนาะอาจจะมีการผาดพังได้เนาะค่ะเนาะ ถึงกับคนเก็บทางนี่ก็ต้องให้คนเคี่ยวเขาเคี่ยวเดินหน้าออกไปก่อนจังสิเก็บทางเก็บทลายได้เนาะจ้ะ เพราะว่าบางครั้ง เคี่ยวยาวเคี่ยวสูง อาจจะประคองเคี่ยวลำบากเนาะค่ะมีการผาดขึ้นมาบ้างเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่จ้ะเพราะฉะนั้นแล้วเราจึง ใส่ประสบการณ์ล้วนๆเนาะค่ะงานเคี่ยวปาล์มนี่ถือว่าเป็นงานที่ ยากอีกระดับหนึ่งเนาะค่ะเนาะเป็นทำงานที่ ระดับขันสูงขันเทพเลยจ้ะงานเคี่ยวปาล์มเป็นระดับขันสูงขันเทพเลยก็ว่าได้เพราะว่า บ่ใช่ว่าสิได้จับเคี่ยวขึ้นมาแล้วสิมาเคี่ยวปาล์มได้เลยเด้จ้ะถ้าท่านบ่มีความสามารถเนาะค่ะเนาะ ต้องดูหนึ่งดูปาล์มสุกให้ได้ ดูปาล์มสุกให้เป็นเนาะค่ะถึงจะเคี่ยวได้ เห็นบ่จ้ะดามเคี่ยวนี่ขนาดเพียงห้าหกเมตรหนึ่งเด้นี่ค่ะ ระยะปาล์ม แปลงนี่ก็สิบกว่าปีแล้วจ้ะอายุของปาล์มปาล์มนี่เป็นพืชที่โตช้าจ้ะเป็นพืชที่โตช้าจ้ะ ลักษณะด้วยจ้ะเบิ่งลักษณะลูกของเขาด้วยจ้า ท่านอาจจะ บ่เคยเห็นทลายปาล์มมึงสีซองให้เบิ่งคักๆด้วยค่ะเด้อนี่จ้ะเห็นบ่สมุนเต็มเบิดเลยนี่จ้ะเห็นบ่ก็จะประมาณนี้เลยจ้ะสมุนจะมาเดินตามนี่จ้ะลักษณะทลายปาล์มก็จะเป็นอย่างนี้เนาะค่ะเนาะนี่เขาเอิ่นว่าปาล์มสมเด้อค่ะเด้อปาล์มสมนี่จ้ะลูกเขาจะน้ำจะมีความแหลมเนาะค่ะเนาะเห็นบ่จ้ะนี่จ้ะทลายปาล์มก็จะมีแบบนี้เด้อจ้ะเด้อให้ตัดสุกจัดแบบนี้ค่ะ จะได้คุณภาพเด้อค่ะเด้อนี่เห็นบ่ อันนี้ถือว่าทลายบ่ค่อยใหญ่ปานใดเพราะว่าช่วงนี้ ปาล์มกับบ่ค่อยสิมีหน่วยแล้วเด้อจ้ะเด้อบางสวนเด้อจ้ะ เห็นบ่ค่ะทลายปาล์มโอ้ยนอนเฝ้าทลายปาล์มหนึ่งเนี่ยเห็นบ่จ้ะนี่กะ มีน้องหมามานำเนาะค่ะเนาะเห็นบ่พื้นที่นี่จ้ะสวนปาล์มน้ำมันนี่ฉีดยาฆ่าหญ้าได้เด้อจ้า ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหญ้าได้บ่มีอันตรายอีหยังดอกค่ะ ปาล์มนี่เป็นพืชที่ว่า ทน แหลงยิ่งปลูกในที่ลุ่มนะจ๊ะปาล์มชอบที่ลุ่มเด้อค่ะเพราะว่าปาล์มต้องการน้ำมากเนาะค่ะเนาะปาล์มเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากเนาะค่ะ คล้ายๆต้นอินทผลัมทผาลัมนั่นแหละจ้าแต่ว่า ความสูงของเขาจะสูง สูงกว่าต้นอินทผลัมเนาะค่ะเนาะ อันนี้จ้ะการทางของเขาก็มีน้ำเนาะค่ะ ถึงว่าแหละจ้ะเฮ็ดยาก เคยผาดมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะค่ะ โกช้างเคยทำงานเคี่ยวปาล์มแล้วผาดมาครั้งหนึ่งปาล์มแป้งนั่นสูงสิบเจ็ดเมตรจ้ะเพื่อนๆ จริงๆเลยจ้ะปาล์มสูงสิบเจ็ดเมตร ถึงเวลาโกช้างเพิ่นเคี่ยวเนาะจ้ะโกช้างก็คือเสือสีส้มที่เห็นนั่นแหละจ้ะเพิ่นเคี่ยวบัดเทอนี้ด้ามเคี่ยวได้บั่นลงมาเนาะจ้ะเนาะด้ามเคี่ยวหักครึ่ง เพื่อนๆคิดเบิ่งเนาะเคี่ยวได้ปักหน้าแข้งเพิ่นเนาะจ้ะได้ปักหน้าแข้งของโกช้างจ้ะเพื่อนๆรู้บ่จ้ะต้อง หยิบถึงสองชั้นสามสิบกว่าเข็มเนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดให้การทำงานได้หยุดชะงักไปประมาณสองปีเนาะค่ะเนาะ ทุกมื้อนี้ก็ หลายปีมาแล้วเนาะจ้ะก็เริ่มทำงานได้แล้วจ้ะ อายุก็หลายแล้วงานเกี่ยวปาล์มนี่เห็นบ่ อายุหลายก็หนึ่งสายตาก็บ่ค่อยดีมองก็บ่ค่อย ถนัดยิ่งช่วงฝนตกแหงนขึ้นไปก็เจอน้ำฝนหยดใส่ตาอีกต่างหากเนาะค่ะ นี่แหละจ้ะ อุปสรรคการทำงานมีทุกรูปแบบนะจ๊ะแต่ว่างานเคี่ยวปาล์มนี่เด้อจ้ะเด้อถ้าช่วงปาล์มออกนี่รายได้ดี รายได้ดีและก็รายได้ เหมือนกับว่าเจ้านี่มีสมมติว่า แป้งนี่มีเทิงเบิดยี่สิบไร่ได้ปาล์มหาตัน หาตันกะ คูณเข้าไปเนาะค่ะเนาะจำนวนตันตันละ คันเป็นปาล์มระดับนี้ก็เทิงทุกเทิงแท่งเทิงเขี้ยวก็หกร้อยห้าสิบถ้าปาล์มสูงกว่านี้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยถึงหนึ่งบาทเนาะค่ะ นี่แหละจ้ะรายได้แต่ละคนแต่ละมื้อนี่ก็เฮ็ดงานบ่ถึงค่ำก็ได้สี่ห้าร้อยอยู่เด้อจ้ะถ้าช่วงปาล์มออก นี่แหละจ้ะรายได้ของคนอีสานทำกินถิ่นใต้ที่ว่ามักเขามาอยู่ในภาคใต้เพราะหยังเนาะจ้ะเนาะหนึ่งนอกจากเป็น นอกจากงานหาง่าย งานหาง่ายก็คือถ้าท่านใดต้องการงาน เคี่ยวปาล์มนี่ก็ เพราะว่าทางภาคใต้นี่พื้นพื้นที่เศรษฐกิจเนาะค่ะเนาะ จะมีสวนปาล์มน้ำมันกับสวนยางพาราสวนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะก็เฮ็ดให้คนอีสานเฮามาอยู่หลายหลายเด้อจ้ะหลากหลายจังหวัด หลากหลายอาชีพเนาะจ้ะเนาะแต่ส่วนมากแล้วงานเคี่ยวปาล์มนี่จะ หลายเนาะค่ะเนาะโดยการจับกลุ่มกันในพี่ในน้องเฮาเฮ็ดนำกันเนาะจ้ะเนาะถึงกะไปไส มาไสเฮ็ดงานกันจับกลุ่มในทีมงานเป็นพี่เป็นน้องนี่ก็จะคุยกันเข้าใจง่ายเช่นทีมนี่เนาะจ้ะทีมของ คนอีสานทำกินถิ่นใต้นี่ก็มีแต่พี่แต่น้องเฮ็ดนำกันเนาะจ้ะเนาะ เห็นว่าเฮ็ดงานอีหยังหนักเบาก็อารมณ์อร่วยกันได้เนาะจ้ะงานทำงานเนาะค่ะ การทำงานของเฮาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะคันเข้าใจกันก็เฮ็ดให้งานราบรื่นดีเนาะค่ะเนาะ ด้านเจ้าจินนี่ก็เป็นมือแบกเด้จ้ะจักตั้นก็แบกได้เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เจ้าจินนี่บ่เกี่ยงงานเนาะค่ะเนาะทำงานนี่บ่เคยเกี่ยงเลยจ้ะ นู่นนะจ้ะการทำงานของเฮาเนาะค่ะเนาะ คนเคี่ยวกะเคี่ยวคนเก็บทางคนแบกกะเก็บแต่ว่านั่นแหละคนเก็บลูกหลวงนี่สิหนักจักหน่อยอยู่ดอกเพราะว่าลูกหลวงพี่น้องเอ้ยขอบ่อยากเว้าเรื่องลูกหลวงเนาะค่ะเนาะลูกหลวงนี่คักอีหลีเด้อค่ะแต่ละต้นนี่ได้เป็นบางต้นถ้าช่วงหลวงถ้าช่วงนอกรอบคำว่านอกรอบของที่นี่ก็คือปาล์มพ้นรอบไปเป็นเดือนเนาะจ้ะเนาะแต่ละต้นนี่สิได้ถึงเป็นกระสอบถุงปุ๋ยเป็นเต็มสอบเลยเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย เป็นงานที่ว่าคนบ่ค่อยมักปานใดเรื่องงานเก็บลูกหลวงนี่จ้ะโดยเฉพาะข่อยนี่ก็บ่มักปานใดดอกแต่ว่าก็จำเป็นก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้ะคันเคี่ยวปาล์มแล้วก็ต้องเก็บลูกหลวงควบคู่กันไปพร้อมเนาะจ้ะเนาะนี่แหละจ้ะ เบิ่งเอาเด้อจ้ะว่างานปาล์มมันเฮ็ดยากเฮ็ดง่ายได้ส่ำใดก็เบิ่งเอาแน่เด้อจ้ะนี่เห็นบ่ค่ะการทำงานในแต่ละมื้อในแต่ละวันในแต่ละทีมเขาเฮ็ดอีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะนี่แหละจ้ะ เห็นบ่ อุปกรณ์ของเฮาก็มีเคี้ยวมีด้ามนั่นแหละเห็นบ่จ้ะชุดหนึ่งกับประมาณถ้าซื้อด้ามชุดนี้ก็รวมเทิงเคี้ยวเทิงหยังแล้วเรียบร้อยก็ ชุดทำงานของเฮานี่เด้อจ้ะเด้อที่โกช้างแบกอยู่นี่ก็ สองพัน กว่าบาทเด้อจ้าชุดด้ามเคี้ยวแต่ก็ใส่ได้ด้นเนาะจ้ะเนาะ ใช้ได้ดนได้นานเนาะจ้ะเนาะถ้าเป็นป้ามสูงก็เฮาก็ต้องซื้อด้ามเพิ่มมันมีการ ต่อด้ามอีกอยู่เด้อจ้ะเด้อเป็นหยังจังแต่ก่อนสมัยก่อนสิเว้าให้ฟังจ้ะเว้าแล้วก็แล้วเนาะจ้ะเนาะสมัยรับตัดปาล์มที่ใหม่ๆตั้งแต่อยู่พุ่นละอยู่ชุมพรพุ่นละ ใส่ด้ามไม้ไผ่เด้อจ้ะ ทางชุมพรน่ะใส่ด้ามไม้ไผ่ กันปาล์มต่ำก็ตัด ด้ามต่ำกันปาล์มสูงก็ตัดด้ามสูงโอ้ยบ่ทนแต่สิตัดเนาะจ้ะเนาะช่วงเฮ็ดใหม่ๆนี่ นี่แหละจ้ะเพราะว่ามาเฮ็ดงาน นี่แล้วก็เริ่มถนัดเนาะจ้ะเนาะ ก็เริ่มถนัดก็เลยได้มาซื้อชุดด้ามเนาะค่ะเนาะได้ซื้อชุดด้ามกัน นี่แหละจ้ะถึงจะราคาแพงก็ใส่ได้คุ้มอยู่เด้อจ้ะเด้อ นอกจากว่าสินั่นอีหลีจังค่อยสิล้มเคี้ยวลงมา ด้วยที่ว่าบ่ได้ตั้งใจเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะการทำงานของคนอีสานทำกินถิ่นใต้ ขอกำลังใจให้พี่น้องในเด้อจ้าเด้อท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างในหน้าที่ด้านการงานขอให้มีแต่ ความ มีแต่ความสุขกายสุขใจเนาะจ้ะเนาะสิ่งใด อาจจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อถ้าเว้าอันใดบ่สุภาพก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์มาในเด้อจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเด้อจ้ะฝากกดติดตามกดไลค์กด แชร์ให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำงานเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ช่องคนอีสานทำกินถิ่นใต้จ้า รอบหน้าสิพาไปเบิ่งอีหยังก็กดติดตามไว้เด้อจ้าเด้อ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า สวัสดีจ้า